ทำหกอีกเอา ทำหก <laughs> อุ้ยเขาก็จะเป็นนั่นเขาหนีไปแล้วนั่นเห็นไหมอ่ะเขาหนีแล้ว
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเด็กตากลมอีกแล้วค่ะ เย้
เย
วัน้นี้เราจะมาเล่นเกม
ใช่แล้ว
Roblox
ใช่แล้วเราจะเล่นเกม
Wow.
Roblox กันก่อนที่เราจะไปเล่นแบบอะไรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้เราจะไปเล่นแบบอะไรกันครับปุ๊บปั๊บ
กดกระดิ่งด้วยเกมทำอ่ะ
ทั่วไป
โอ้ กับน้องปุ๊บปั๊บจะพาเราไปเล่นแมปเกมทำอาหารนะครับเข้าไปเลยเป็นยังไง
เขาเล ย จ้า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 
เกมทำอาหารทั่วไปเหรอคะ
อันนี้กดไม่นะ
ทำไมถึงกดไม่ครับกดวิชาเมื่อกี้กดไม่เหรอลูก
เราไม่กด
อ๋อเฮ้ยทำไมคนเยอะจังอ่ะ
เพราะว่า อุ๊ยขอรถ
อ๋ออันนี้คือโอ้ยลูกค้าเข้ามาเยอะเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ทำของไม่ทัน
ดูดิ
พ่อ
แล้ว
พ่อ
โอ้
เฟด
แปดละนั่น
อันนั้นหนูสองคนเลยเป็นไปได้ไง
โอ้แป๊บหนึ่งสองคนเข้ามานั่งครับตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วเร็วพี่แป๊บปุ๊บปั๊บเร็ว
หนูขอไปฝั่งนี้
ลูกค้าสั่งอะไรบ้างเนี่ย
ปกติอ่ะมันจะไม่ใช่คริสต์มาสนะมันจะเป็นแบบของทั่วไปธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ของแบบนี้
เหรอคะ ตอนนี้พี่แป๊บเอาไก่มาย่างทั้งตัวครับ
ตอนนี้เขาปรับแล้ว โอ้โหไฟไหม้แล้ว
ไก่ไหม้ ไฟไหม้ไก่แล้วต้องทำไงคะเนี่ยเอาเอาไปล้างน้ำ
พ่อหนูชงกาแฟ
ล้างเสื้อ
โอ้โหเอาไปเผาแล้วก็ไปล้างน้ำครับ
ดูสิ พวกนี้มันไม่ใช่จานนะมันเป็นจานสกปรก
สกปรกใช่ไหมคะ
เขาไม่
โอ้แล้วใครเป็นแผนกล้างแล้วเนี่ยไม่ยอมมาล้างจานเลยอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยพี่แป๊บเอาไก่ทั้งตัวมาวางครับส่วนน้องปุ๊บปั๊บชงกาแฟอยู่
ชงกาแฟกินเองเนี่ย
ชงกาแฟกินเองเลยเหรอคะ
ใช่
ไม่ใช่
โอ
มันชงกาแฟกินเอง้ได้
พี่แป๊บกำลังหาอะไรครับ
ตอนนี้ ตอนนี้พลังหนูยังไม่หมดไม่ต้องเติมหรอก
อ๋อ
นี่ไงพลังหนูก็แบบ
โอ้อะไรอ่ะ
อ๋อถ้าพลังหมดต้องไปเติมกินกาแฟใช่ไหม
พี่แป๊บกดกดปิดกาแฟกูอยากเติมกาแฟ
อ๋อ ตอนนี้ลูกค้าหิวแล้วลูกค้าหิวแล้ว
เติมยังไง
เติมแล้ว
เราทำของไปถึงไหนแล้ว
อ่ะ
โอ้ กดวางกดเติมเติมหลอด
นี่ไง
โอเค โอเคครับตอนนี้กาแฟปุ๊บปั๊บเต็มแก้วพี่แป๊บไก่ไหม้หรือยัง
ยังเลย
โอเค
อุ้ย
อันนี้มันยังไม่อยู่ในเตาเลยมันจะไหม้ได้ไง
เอาเหรอ
ชาเขียว
ชาเขียวก็มานะครับตอนนี้ตอนนี้
เออดูวางผิดด้าน
เอ้ย ไก่ลอยครับไก่ลอยเสิร์ฟ
เสียวเว้ยเฮ้ยใคร
กินไก่แบบดิบๆสุก
มาแล้วค่ะคุณลูกค้า
ดูร้านทำอาหาร
ๆดำเนินการ
ฝึกแป๊บ
แต่
ต่อ
หนึ่งพ่อ
อ๋อดาว
มาแล้ว
ได้ดาว
เหรอคะ โอ้เสิร์ฟอะไรคะเนี่ย
อุ้ยเจอปุ๊บปั๊บ
กิน
ใครเอาไข่ดาวมาให้ปุ๊บปั๊บอ่ะ
ไม่ได้ดาว
โอ้โห
ไม่ได้ดาวเลยสักครั้ง
พี่แป๊บจานอะไรเนี่ยจานบิน
พ่อดูสิพ่อดู
ดอก
ทำฮอทดอกอุ้ยพี่แป๊บ แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะเอาจานไปโยนทิ้งหน้าบ้านได้ยังไง
พี่แบ๊บแล้วอันนี้ทำยังไงหนูอยากทำ
โอ้น้องอยากทำครัวซองคนเรียกร้องค่ะแล้วหนูก็เข้าไปในครัวแล้วหนูก็ไป
กดเรียกร้อง เราต้องกดหยิบแป้ง
หา แป้งในตะกร้าใช่ไหมไปหยิบแป้งปุ๊บปั๊บตอนนี้พี่แป๊บหยิบแป้ง
หยิบเสร็จแล้วก็กดอันเนี้ย
แล้วหนูอยากทำ
แล้วก็กดเข้าไป
เนี่ยอ่าหยิบแป้งค่ะ
เอง
เออ
อุ๊ยหยิบผิด
หยิบแป้งหยิบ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 เสร็จ
แล้วก็กดอันนี้กดอันนี้
กดอันนี้
แล้ว
แล้วก็ไปที่ครัวซองอ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
ลืม
อ๋อมันจะก็จะมีเมนูให้เราเลือกทำใช่ไหม
หนูทำครัวซอง
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
หนูทำครัวซองอันนี้
ครัวซองอันนี้
ครัวซองเหมือนกัน ตอนนี้พี่แป๊บหยิบแป้งครัวซองเอามาทอดครับไม่ครับไม่แล้วก็ไปล้าง
อุ๊ยไม่ไม่ครับไม่ครับไม่
มันจะได้เสร็จเร็วๆไง
อะไรอะไร
โอ้นี่คือวิธีลัดนะครับ
พ่อไม่ต้องใส่จานหรอก
เดี๋ยวนะทำไมมันดับจึงเลยขอรับ
อันนี้เขาทอดอะไรเนี่ยทอดจนไหม้แล้วเนี่ย
เลมอน
อุ้ยมีคนเอาเลมอนมาทอดดำปีเลย
เลมอน
พี่แป๊บเอาเลมอนมาทำอะไร
เฮ้ยนี่คุณคุณเป็นโจรปล้นบ้านฉัน
แล้วน้องปุ๊บปั๊บนี่เสิร์ฟอะไรคะ
เอ อ
อู้นี่ไง
โอ้นี่ไงเสิร์ฟที่นี่
หาย ไม่นะของฉันหาย
เกือบครัวซอง
เสิร์ฟครัวซอง
พ่อขวดซอง
เอ๊ะ
อ๋อขวดซองอยู่นี่
เอะ
นึก๊ว่าขวดซองหาย
โอ้
ลืมจาน
ร้านนี้นะครับ
เครื่องบดเนื้อ
ใครมานะครับรับรอง อร่อยอะไรนะที่มันมีคำคำหนึ่ง
เฮ้ยใครเอาอะไรมาทอดไหมเหมือน
อะไรอะไรสักอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมที่เขาบอกว่า
พ่อ พ่อคน
คุณภาพคุณภาพอะไรสักอย่าง
พ่อ คนสองไม้
บอกเลยว่าดี
อ๋อ ครัวซองไหม
ร้านเนี่ยดีมาก
คนสองเลมอน
ใครจะมาก็มา
มันจะมีคำหนึ่งอะไรนะพ่อนึกไม่ออก อร่อย
โอ้
อร่อยจนลืมคุณภาพอะไรมาทีหลังอะไรสักอย่างเนี่ย
คนสอง พ่อต้องลองชิมรสชาติอร่อย
เหรอคะ
อุ๊ยอุ๊ย
ขอไปเสิร์ฟก่อน
พี่แป๊บเอาครัวซองไปเสิร์ฟแล้ว ตอนนี้โอ
มันก็จะมีบอ้กเลยว่าให้เสิร์ฟตรงไหนเราอาจจะลืม
อ๋อโอ้มีดาวขึ้นบอกใช่
Wow.
เวลาทำอาหารก็จะขึ้น
ไหมว่าเรา อ๋อเวลาทำอาหารเวลาเสิร์ฟ
ฮอทดอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเวลาจะหมด
โอ้มีการเรียกด้วยเรียกลูกค้าด้วยนะครับ
สตรอเบอรี่มิลเชค
ลูกค้าที่มาร้านนี้ก็ต้องนั่งรอหน่อยนะครับเพราะว่า
สตรอเบอรี่
พนักงานไม่เพียงพอนะครับ
พ่อ
พนักมา
พ่อ คนเขาจะกินได้ไงของตกพื้น
พนักงานอะ
เออของตกพื้นเนี่ยเอาของตกพื้นไปให้ลูกค้าได้ยังไง อ่า
เอ้ย ครับ หนูชอบกดพริกแล้วก็
ครับ ทำอะไรครับใส่หลอด
พ่อ
ไม่ใช่ไม่ได้จะมาใส่หลอด
พ่อหนูกำลัง เลมอนใหม่
อืมมันอยู่
เลมอนไหม้หมดแล้ว
นี่ไง
พ่อดูนี่ไปไปไป
สตรอเบอรี่ครับพี่แป๊บเอาสตรอเบอรี่ไปปั่นใช่ไหม
พ่อดูนี่
ใช่ ทำน้ำสตรอเบอรี่ไงเขาอยากกินสตรอเบอรี่
อ๋อ อ๋อทำน้ำสตรอเบอรี่ ชุบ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 
วาง วางผิด
ครับแล้วยังไงต่อ ปั่น อ้าวปั่นวืด
พ่อได้
ว้าวเก่งมากเลยครับ
อร่อยเยี่ยม
อ๋อ มันต้องใส่นมแล้วก็สตรอเบอรี่ดิ
อ๋อใส่นมแล้วใส่สตรอเบอรี่ใช่ไหม
พ่อหนูแป๊บเดียวนะ
แล้วก็ปั่นใช่ไหม
พ่อหนูต้องแป๊บเดียวหนูถูพื้น
มีคนทำพื้นไม่สะอาดทำความสะอาดพื้น
หนูขอเอานมมาใส่ โถนมหมด
พ่อรู้ไหมถ้ามีคน
นี่ก็นมหมด
ถ้าเราถูพื้นมันจะได้ตังค์เพิ่มขึ้น
เหรอคะโอ้ได้ตังค์เพิ่มขึ้นด้วยถ้าเราทำความสะอาดเนาะ
Wow.
นะครับผมโอ้ยใครที่จะมากินร้านนี้ก็ต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าร้านนี้ คุณภาพ
ดีเกิน
พ่อดู
อาหาร
มันจะมีเลือด
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมนะครับผม
พ่อดูมันจะมีเลือด
โอ
ถูห้น้าคน
แล้วนี่เอา ไม้ม็อบไปถูหน้าลูกค้าได้ยังไงนะครับเนี่ย
อู้กินหกนี่มันขี้หรืออะไร
โอ้ยคนกินหกนะ
คนขี้แตก
ตอนนี้พี่แป๊บครับ ทำน้ำสตรอเบอรี่ไปถึงไหนแล้วฮะ
มันใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เราต้องแกะกล่องก่อนหรือเปล่าลูกมันยังไม่เปิดจุกฝาปะ เนี่ยเพราะเห็นยังไม่เปิดขวดนมเลย มันต้องเทนะกดเทลูก เทได้ไงเห็นไหมกดเท
พ่อตอนนี้มีแต่คน
กดเทเนี่ยเออเราต้องอยู่เฉยๆกดเทแล้วอยู่เฉยๆค่ะ
ใครเอาอะ ใครเอาอะไรมาวางเนี่ย
อุ้ยกดเทอยู่นิ่งๆแล้วยังไงต่อเทเสร็จแล้ว
ปิดร้านแล้วยังไม่ปิด
หมดแล้ว
ยังไม่ห้าทุ่ม
เสร็จแล้วเราก็โยนกล่องกล่องนมทิ้งไปเลยเอาไปย่างอะไรใครเอาอะไร เตา เอากล่องนมไปเผาที่เตานะครับแล้วก็ทำยังไงต่อครับพี่แป๊ะ
เอาไปทิ้ง
แล้วก็เอาไปทิ้ง
เอ้า
แล้วก็
พ่อ
เทลงเตา พี่แป๊ะปุ๊บปั๊บทำอะไรคะเนี่ยปุ๊บปั๊บ แล้วปุ๊บปั๊บก็เอาไม้ม็อบมาเผาที่เตาครับ
อ่ะ เอาไว้
แล้วก็ทำอาหาร
เผา แล้วก็ทำอาหารตอนนี้
พ่อ
คนรอกินเขาน่าจะหิว
ไม่ใช่
เขามีที่ทิ้งขยะหรือเปล่าเนี่ยเขามีที่ถังขยะ
พ่อดู
เนี่ยเห็นไหม
นี่ครับ
เราต้องทำความสะอาดร้านด้วยสิ
พ่อ เขาจะกิน
เขาจะกินได้ยังไงอ่ะ
กินได้
อะไรคือสถานีปะทะ
อู้ขอบคุณนะมีคนชงกาแฟให้ฉันด้วย
งง
โอ้มีคนชงกาแฟด้วยเหรอครับ
อืม
อุ้ยกาแฟขยะขอกินได้ไหม
โอ้พี่แป๊บพี่แป๊บ
เฮ้ย เผยโยน
พี่แป๊บไปส่งของคนที่อยู่ข้างนอกเขาสั่งอะไรลูกดูสิ เครื่องปั่นเสร็จแล้วนี่ปั่นใส่
ไม่เอาไม่เอาหนูจะสมเรียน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 
พ่อหนูจะไปเอามันฝรั่งมา
เพิ่ม
สตรอเบอรี่
มันฝรั่ง
แล้วทำยังไง ใส่ลงไปแล้วยังไง
นี่ไงมันเยอะ
พี่แบ๊ไม่นะ
อ๋อต้องให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนใช่ไหมพี่แป๊บ มันถึงจะไอ้นี่ได้ใช่ไหม
เอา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 
ฝรั่งแม่ ฝรั่งสุดสวย
โอ้โหไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่าข้างในห้องครัวนี่สกปรกมากเลย อนามัยถูกลืมจริงๆ
พ่อเฟรนช์ฟรายมาแล้ว
เฮ้ย
เป็นไฟเหรอ สี่ร้อยมิลลิลิตรโอ้ยหนึ่งร้อยแล้วอย่างนี้เราก็ไปเสิร์ฟลูกค้าได้แล้วล่ะสิ
หนึ่งร้อยแล้ว นี่ไงเนื้อ
เราเอาเอาเนื้อมาบดใช่ไหมลูก
เราขอเอา
พ่อหนูขอล้างเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายสกปรกมาก
อ๋อ เอาเฟรนช์ฟรายมาล้างเหรอคะ
มันสกปรก
โอ้แล้วยังไงต่อคะ
พ่อ หนูเอา กา
แล้วก็เอากาแฟมาเทใส่นมด้วย สูตรไหนครับพี่แป๊บ
เอ้ยไม่ใช่สตรอเบอรี่
เทใส่นมสตรอเบอรี่
ไฟไฟไหม้
อ่ะปุ๊บปั๊บไฟไฟไหม้แล้วไงต่อฮะ เอาไปล้างน้ำเหรอคะ
โอเค พอแล้ว
โอ้ย
เทให้ลงแก้ว
โอ๊ย
เทไม่ลงครับ ต้องวางแก้วใหม่ โอ้วางแก้วเสร็จก็
พ่อหนูล้างจาน
อะไรคะโอ้ยล้างจานเหรอคะทำความสะอาดบ้านใช่ไหมทำความสะอาดร้าน
จูจูจู
เทเทเทไป
ทำความสะอาด บายบาย
เต็มแก้วหรือยังพี่แป๊บ หรือว่ามันเทแก้วนี้
ยังไม่บายบายดิอ่ะ
ไม่มีใครฮะเทไม่ลง
หมดเลยทีนี้
เทไม่ลงแต่โดนฮะ
เออ
พ่อมีแต่
หน้าแตก
เป็นไปได้ยังไง
คนกินกาแฟ อ่ะ
น้ำสตรอเบอรี่นะครับใช้เวลา ในการทำนานมากไปจะทำหกอีกเอา ทำหก <laughs> อุ้ยเขาก็จะเป็นนั่นเขาหนีไปแล้วนั่นเห็นไหมอ่ะเขาหนีเลยอ่ะพี่แป๊บอ่ะ
อ้าว
ทำน้ำหกใส่เขาเขาหนีเลย
เอาช็อกโกแลตเอา
เขาไม่ได้สั่งสตรอเบอรี่นะเขาสั่งช็อกโกแลตซุปฟักทองนี่
โอเค
ช็อกโกแลต
ตัวเองดื่มเองได้ไหม
พี่แป๊บกินเองไหมดื่มเองได้ไหม
ดื่มเองไม่ได้
หรอ
พ่อรู้ไหมหนูจะเอาอะไรไปส่ง
เอาอะไรคะอยู่กับพื้นเต็มไปหมดเลยอ่ะปุ๊บปั๊บ
หนูอยากไปแบบ
เราก็ไม่รู้ว่า
ซานต้าทำไมซานต้าเข้าไป
เราก็ไม่รู้ว่าร้านนี้เขาเปิดมาได้ยังไงนะครับเขาจะกำไรหรือขาดทุนก็ไม่รู้
พ่อใครเอาอันนี้มาใส่เนี่ยใครเอาเบียร์มาใส่
ขาดทุน
เอาเบียร์มาใส่เลยเหรอคะ
เบียร์
โอ้
พ่อเราทำอะไรดีซุปฟักทองกับช็อกโกแลตร้อน
เราทำซุปฟักทองดีกว่า
โอเค
ไปเราทำมาทำยังไงครับตอนนี้พี่แป๊บ
พูดเหรอ
เดี๋ยวก่อน
เราออเดอร์ฟุก ซุปฟักทองมาอ๋อมันจะมีเส้นเขียวๆบอกนี่ ให้เราไปเอาอะไรใช่ไหมเนี่ย เราไปตามเส้นเราก็จะอะไรอ่ะ
นี่ไงพลังหมด
อ๋อพลังหมดนะครับเพื่อนๆต้องไปพัก
มันมีพลังอันตอนนี้ดูอันดับสี่น้องอันดับสอง
อ๋อพลังหมดเราต้องไปงีบ
งีบอะไร นั่งโซฟา
ไปแอบหลับ ไปอู้ไงฮะไปอู้ตอนนี้พี่แป๊บอู้อยู่อู้มาได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
พ่อหนูมาหยิบไก่ย่าง
หยิบไก่ย่างใช่ไหมแล้วก็หยิบไปทั้งตัวเลยฮะ
โอ้ไก่ย่าง
เฮ้ยพ่อ มันมีทำความสะอาดหน้าต่างด้วย
Wow.
เหรอ
ก็
โอ้
ครับ
สกปรก
สวัสดี
อ๋อ
เอาไก่ย่างไปกิน
อ๋อตอนนี้พี่แป๊บกำลังไปส่งอะไรครับ
เอ้ยซุปฟักทองใครเนี่ย
ซุปฟักทองพี่แป๊บหรือเปล่าลูกค้าหนีกลับบ้านไปแล้วเราทำกับข้าวนานเกินไป มาแล้วครับพี่แป๊บไปเสิร์ฟไก่ตัวโต โอ
ใครเอาซุปฟักทองมาให้อ่ะ
้ นี่กินไก่ใช่ไหม
กินเป็นหม้อเลยค่ะไม่ต้องถอดหม้อ
<laughs> กินเป็นหม้อเลยเหรอครับอ๋อ
เคยยังไงอ่ะ
ทำแหวนหัวหอมดีกว่า
พ่อมีคนพี่ก้ามมา
คนพี่กล้ามโตเลยเหรอคะ
พี่ก้ามโต
โอ
แหวนหัวหอมทำยังไงอะทำไม่เป็น
้ เหรอคะ
พ่อรู้ไหมนี่ไก่ไม่ใครอ่ะ
ไก่ไม่ใครคะลูก
ไก่ไม่หนูเอง
เขามีชื่อบอกอยู่ว่าใครเป็นคนทำนะครับ ครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นแบบแบบอะไรนะครับพี่แป๊บ
ฮะ
แบบอะไรทำอาหารเหรอคะ
ทำ
แบบที่แบบเปิดร้านทำอาหารนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็ลองเข้าไปดูใน Roblox ได้นะ เพราะว่าสนุกมากเลยเหมือนกันครับ เล่นกันเพลินดีสำหรับวันนี้เด็กๆก็ต้องขอตัวไปทำอาหาร ให้กับลูกค้าก่อนนะคร
ลูกัค้า
บ ใช่ไหมครับ
เฮ้ยนี่อะไร
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ ตอนนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบา
บาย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 
ตอนนี้
ย
มากินกาแฟก่อน